หลังจากเลิกงานนะคะก็จะกินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วเนาะ กินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วก็จะมา ปลูกต้นไม้ในกระถางเนาะก็ปลูกไปเรียบร้อยแล้วทีนี้จะให้พี่น้องมาดูเนาะกันเนาะว่า สวยงามไหม ไปชมดูกันเลยในกระถางนี้นะคะ
เนี่ยค่ะ
ปลูกเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็พรวนดินด้วย พรวนดินตรงนี้เนาะ เลิกงานมาก็จัดแจงงานนอกบ้านนะคะ วันนี้ได้แค่ตรงนี้อ่ะ ก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะเหนื่อยแล้ว ทำงานมาครึ่งวันยังมา ทำงานนอกบ้านอีก <laughs> โอ้ยขยันจริงๆเลย ต้องขยันนะคะ ถ้าไม่ขยันอยู่ไม่ได้ เนี่ย เอาวันทีละเล็กทีละน้อยเนาะ ได้ที่ทีละเล็กทีละน้อยก็ดีกว่าไม่ได้ทำ ก็เอามาฝากแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะวันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ ชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ เป็นพระคุณอย่างยิ่ง สวัสดีค่ะ ดอกนี้ก็สวย สวยมาก